สบายดีแม่ลูก
แซ่บนะลูกเนาะยังพ่อได้อีหลาจังหมักเนาะ
สบาย สบายดีพี่น้อง อืม
มาม่าแซ่บมาม่าไทยเขานะ
<laughs> ไปกันนะ อืม พี่น้อง แซ่บบ่
ลังโพด
มันน่ะ ต้องให้กินพี่น้องเอ้ย
อืมเปิดบ่ได้
เออ ให้กินคือเก่าวันละอยาก อันบ่ให้กินก็
บอกกินเขาเลย
บ่ได้เฮ็ดประชดพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ หยังก็บ่กินน่ะเพิ่นอยากแม่บ่แล้วเอ้า มันละเหมือนในท้องก็สิบ่มีหยัง กินแต่ขนมกับนม ลองแล้วลองทุกสิ่งอย่าง ลองใส่ผักใส่หยังตามคำแนะนำพี่น้องแล้วก็ เหมือนเดิม อืมแม่นบ่แม่
หาถ้วยมาเร็วๆมานะ
เอามาหาถ้วยก่อนนะเร็ว
เอามาใส่มาม่าเอาถ้วยมาให้แม่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา เอาถ้วยมา เปิดตู้เปิดตู้ เออเอาถ้วยมา
เอาถ้วยมา
เมาชี
เอาเอาจะเอาไหนเอา เบิ่งพี่น้องรู้เรียกบ่เอา
ชี
สิเรียกเอาหยังเอา
เมา
เอา
ลงมา
ซ่อมมีซ่อมไหม
โล
ดูซ่อมดูซ่อม อันไหนซ่อมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ็ด
ยังไม่ใช่ซ่อมนี่ซ่อมอยู่นี่อ้าว
ชอบมานี่
เออแล้วบวงว่าเอาบวงช้อนไม่เอาเลยช้อนน่ะ ถ้วยด้วยถ้วยเอาถ้วยด้วย
สอง
แม่ถ้วยมันเตรียมมาให้
เออเออเตรียมมาแล้ว
มามามาแม่สิให้ท่านี่
เออ อะ
ถ้วย เอาถ้วยมา
เอาถ้วยมา จะใส่จะใส่อะไรถ้าไม่มีถ้วยอ่ะ
เอามา เออไม่ได้นี่ยังไม่นี่ เอาใหม่ไปเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเอาอันใหม่ เปิดตู้ เอาอันใหม่มา อืมเอาอันใหม่ เออเอาไหนเรียกเอา พยายามใส่คอยเขารู้พี่น้องเอา โอ้เก่งแม่ตัวเมื่อยนะ
อานี่
โอเค
เออ อืม อืม มันร้อนนะต้องแยกน้ำแยกกันนั้นนะ ต้องแยกน้ำแยกกันนี้เลยพี่น้องเลย
เอาเบิ่งแม่เห็นให้
อืม
เอาจาน
อืม แล้วลูกต้องแยกน้ำก่อนมันจะได้กินง่าย เอาซ่อม
มาเราเอาซ่อมมาลูก
เอาซ่อมหมุนเส้นออกมา ถ้าว่าแยกน้ำเนี่ยมันจะเหี่ยใส่ขาใส่ส่งเขาเพราะว่าอาบน้ำแล้ว อืม เอาอันนี้ขยาก บักกี้ปอนี่ขยากได้นี่ นี่ ไปไปทิ้งใส่เบื้องหน้าตามันก็แซ่บของเพิ่นนี่ดีเลยพี่น้องเลย ปวดนะ
แซ่บนะ
โอ้ยสีปานมา
คนสดของอันนี้แง่ยาว
เหมือนน้ำยาข้าวปุ้นกะทิตีนไก่เลยวันนี้
เอารสต้มยำ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินนะรสอะไรที่มันไม่ไม่เผ็ดนะไม่อร่อย
อืม อ๋อ
แม่บอกเอาสีเขียวบอกหมูสับบอกโน่จะเอาอันนี้ว่าสั่น
อืม เออรู้จักเลย
อืม
ไปพี่น้องเอานั่งลงนั่งลง
หอนเด้
ไปเย็ดเย็ดนูนั่นแหละ เอาซิกดาว อืม
เอา
โอ้ย เอานั่งลงเลย
นั่งลง
แม่ก็นั่งด้วยเออจะได้ไม่โดนปิดคอมเมนต์
เออ
เออ
สะอ่อนเนาะ
สะอ่อนดีเนาะ
งั้นแม่ไปเอาน้ำมาให้ก่อนเดี๋ยวก็ว่าเผ็ดอีก
เออ เออ
อืม
นี่น้ำอยู่นี่แล้วเอาสักแก้วมา กินลูกกิน อะไร
เป่าเป่า
เป่าก่อนเป่าก่อน
เออ
อืม
เป่าซะก่อน
เป่าก่อนนะ
เอาน้ำ เป่าก่อนนะลูกนะ
อืม แต่ถ้าเราถ่ายไปมุมนี้จะแกล้งดี เพราะเราอยู่หลังกองไฟ อ๋อไม่ใช่กองไฟพูดผิด อะไรนะแม่เนี่ย
ใต้ถุนบ้าน
ไม่ใช่เนี่ย หยุด
ใต้ไฟ
เออใต้หลอดไฟ อืมสมองถือคิดบ่คิดบ่ออกพี่น้อง เตือนหลอดไฟแต่คิดบ่ออก
เป่าเป่า เป่าซะก่อนเป่าซะก่อนเป่าก่อนพูดพูด
เฮ้ย อืม
โอ้เจ็บขา
ระวังมันเย็นนะลูกนะ
วางมันร้อน
เอาระวังมันร้อนอ่าขอโทษครับ
มีอยู่ผู้เดียวนะ
<laughs>
มีอยู่ผู้เดียว
ก็ลมมันเย็นน่ะเคยได้บ่
เป่าก่อนลูกเป่า
เคยได้เบิ่งโฆษณาอันตะกี้บ่อันว่าลมมันเย็นน่ะทำไมตะกี้
แม่เป่าให้
อันลมมันตำกับ เป่ากระโปรงผู้สาวเปิดน่ะ กิน แซ่บอีหลีมาแม่ผสมกัน จะใส่แก้วมันหมดเลยบ่เนี่ย
ใส่ไปเลยจ้ะ
อ่า
สองรสผสมกัน
เอาขอถ้าเขาอิ่มไปเนาะ อันนี้กินทั้งเที่ยก็มีอยู่ผู้เพิ่นบอกว่า อันคันถ้าอยากให้น้องกินก็ไม่ต้องถ่ายนะเพิ่นว่าแต่ว่า มันก็บ่ได้เด้พี่น้องว่าข่อย
ค่อย ค่อยบริสุทธิ์ใจข่อยบริยานคนด่า
ข่อยบริสุทธิ์ใจเออ
เพราะว่าคนที่เขาด่าข่อยเขาเขาไปเอาเงินให้ข่อยจ้ะเขาเลยมาเลี้ยงลูกให้จ้ะ
เออพ่อก็ต้องถ่ายให้ว่า
เพราะฉะนั้นข่อยบริสุทธิ์จ้ะจากเว้าก็เว้าโลดแค่
มันน่า มันน่ะ
ถ้าเว้าดีก็ดีไปถ้าบอกดีๆก็รับฟังแต่ถ้าพูดมาไม่แดกก็ซัดไปเลยจ้ะ
เพราะว่ามานาน้อยถ้าไม่ถ่ายเขาก็มี เอฟ ซี ของเขาพี่น้องว่าวันนี้น้องกินอะไรป้าอยากดู
อืม
แม่อยากดูมนนะนะพี่น้อง พอโอ้ยฮ้อนฮ้อนปล่อยดูนะมันหลายผู้หลายคนร้อยพ่อพันแม่เขาก็บ่รู้พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ด่าดอกเพิ่นก็หวังดีเพิ่นก็ว่า
มันมีเบิดอะคนด่าคน
ถ้า อืม
บอกดีๆเว้าดีๆเฮาก็โอเคเข้าใจเบิดเฮาเข้าใจเบิดแต่ลูกเฮาว่ามันบ่มันบ่เป็นตามที่เฮาที่ต้องการ
อืม
เฮาอยากให้เขากินอยู่กินข้าวอาหารดีๆเป็นซี้นเป็นหมูเป็นไก่เป็นนั่นเป็นนี่นะเออแต่เฮ็ดจั่งใดเนาะ
อันนี้รักเอาว่าว่าถ้ายอมรับคำวิจารณ์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องถ่ายน้องสิ ก็ไม่ต้องถ่ายเลย อยากให้กินหลังกล้องยังไงกินเท่าไหร่ก็กินเหมือนกัน
มันไม่ใช่ว่ารับวิจารณ์ไม่ได้แต่วิจารณ์ก็ให้มันน้อยๆหน่อย
อืม อืม
ไม่ใช่จะล้ำเส้นกันเกินไป
คือรถ
อย่าใช้ว่าตัวเองเป็นสิทธิ์ว่าตัวเองเออกูกูเป็นคนดูเออกูมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ว่าให้มึงมึงต้องรับให้ได้อันนั้นมันก็เป็นการไม่ให้เกียรติกัน
ไม่ให้เกียรติมนุษย์ร่วมโลกเนาะ
เออ
เพราะเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่ง
บอกได้ซ้อนได้คนเฮานะบอกกันดีๆก็ได้บ่ต้องขึ้นมึงขึ้นกูอีเหี้ยอีสัตว์อีควายอีลาวเอิงซั่นจังซี่ดอกกูรู้ดีกูเป็นลาวหรือไทยนะเออ
อืม
บ่ต้องเว้าดอกอีวัวลืมตอกลืมตีนบ่ต้องด่ามาแบบนี้ค่ะเออ
กินลูกมาหน่อยพอเอาพอดีงามใช่มันกินมาม่าใช่อืม
แซ่บๆครับ
แซ่บคักในร้านเจ้ากินนี่
โอ้ยเดี๋ยวสิจกเงินใช่หรอจกโทรศัพท์
<laughs> ซดน้ำอีกซดน้ำอย่าเปิดเสียงขึ้นลูกตกใจเอาน้ำร้อนมาลูกต้องเป่าก่อนแม่ตักน้ำเป่าให้เพิ่นเนี่ยไฟเหียเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เอากินกินไปเอออืมกินไม่หรอกแต่น้ำมันห่อนอืมกินไปก็อยากได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเขามักมันบ่แม่นว่าเขาบังคับให้ลูกกินเพื่ออยากมาถ่ายคลิปมันบ่แม่นพี่น้องเขาอยากกินเขาก็ให้เขากินพี่น้องแล้วก็ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี น้องมานาแล้วก็มี เอฟ ซี ให้เพิ่นเบิ่งนำพี่น้องเด็กน้อยน้องมานาแล้วก็บ่แม่นว่าเด็กน้อยแบบแบบเบบีกระดอกกระเดี้ยเขาเอิ้นจั่งใดล่ะบ่แม่นแบบเด็กน้อยแบบเขาก็หกขวบแล้วพี่น้องก็ก็ถือว่าเด็กโตแล้วเนาะกินได้เนาะค่อยๆกินลูกจะรีบทำไมอืมน้องมะนาวเขาก็เป็นเด็กโตแล้วถ้าจะว่าไปเออกินน้ำกินน้ำ อืม
กินน้ำนี่ลูกกินน้ำหน่อยอันนี้กินนี่กินอันนี้ด้วย นี่มันกัดคอรู้เปล่า
อืมเห็นบ่อันนั้นคือการแสดงปฏิกิริยาที่ว่า
อันนั้นน่ะติดคอ
เออ
อันนี้น่ะไม่ดีรู้เปล่ากินแล้วก็คอเน่าเอ๊ะต้องไปหาหมอ ต้องกินอันนี้
เอา
คออันนี้
เอ้ยไม่เป็นไร อันนี้กินได้น้ำอืมเดี๋ยวต้องต้องไปหาหมอเนี่ย กินอันนี้ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไทยแล้วแม่ก็พาไปหาหมอ
ทำไมบ้านมัน
ถ้ามานาจะกินแต่แบบนี้น่ะ
ฉีดยาเลยเจ็บ
เออ ไปฉีดยา
เจ็บขา
อืม
อืมสิบ่กินแล้วบาดนี้ย้านสิบ่กินแล้วเดี๋ยวนี้เราเอาก่อน
เอากินน้ำก่อนค่ะ กินน้ำก่อน
เออ
กินน้ำให้แม่ก่อน เออเก่งมาก
เออเก่งมาก
กินเยอะๆหน่อยสิอืม
เรียกพระเถาวันตอนเราเป็นบ่าว
เออ เออเรารอเนาะ
เฮ้ยเราหล่อเด้อเราเป็นบ่าว
เออคนน้ำมัน
เออรอแล้วประวัน
รูปรอ เออ
ในหูพระเถาหงเนี่ย
ให้บอก
เป็นผู้บ่าว
ก็ได้นะ เออเพิ่นหน้าตาดีมันเนาะแม่เนาะ
สูงเรานี่สูงกว่าหมู่หมด
อ่ะอันนี้ อันนี้เราอยู่ไสอยู่กรุงเทพบ่แม่อันนี้นะ
อืม
หรืออยู่ไส
เออตอนอยู่กรุงเทพนี่
อ๋อ
แต่เพิ่นเสียแล้ว
มาดแล้วเราใส่แต่งตัวแบบโอ้แบบ
มือกุดอยู่ได้นี่เผื่อตัดมือ
เออเราเป็นจังไดจังไดมันเลยตัดมือแล้วเนาะ
เราเป็นนายมาแล้วเหตุการณ์หูเหนื่อยมือเรากุดให้บ่นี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 ่ได้นี่กุดมัดสี่นิ้วนี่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 ละกำนี่อ่าให้พี่น้องเบิ่งแน่
ครับครับ เออ อันกุดอยวนนี่พี่น้องอันนั้นพี่ชายคนโตของแม่หมอนโอ้ย
พี่ชายคนโตของแม่หมอน
เออ เปิดแฟลชพี่น้องก็เลยบ่ค่อยเห็น
อืม
อันนั้น อันเล่าเจ้าจะไปเฮ็ดผิดพลาดไปมือกุดเนาะแต่ละตนเนาะเนาะ
ซอยอันพาไม่ค้อนใหญ่ๆเห็นเด้มาในมาโต๊ะหนึ่งเลยแหละ
อืม แล้วเราเป็นอยู่ลาวนี่บ่แม่ขาดอยู่ลาวจ้ะบ่อ๋อ
เอออยู่ลาว เบื่อตัดอยู่ลาวอยู่เลยละหก
ว่าตอนความรู้สึกสึกตัดแล้วก็สิดิ้นไปเนาะ
มัดสีนิ้วเลย
อืม
นี่ฮะคนเบิ่งแน่นี่แต่เถาวันแต่เรายังเป็นบ่าว
เอออันนี้อันนี้ อันนี้พ่อเฒ่าวันเด้อพี่น้อง
อืม
พ่อพ่อเฒ่า
เขาคือกันบรรณาไอ้น้องครับหน้าตาเดียวกัน
เออ ผู้นี้ผู้เราอยู่พระลานนะแม่เนาะ
เออผู้อยู่พระลานนะ
เออรอคนละแบบ
เดี๋ยวนี้ฮะ เฒ่าหัวล้านแล้วบ่มีผมหล่นมาเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
แก่โตแล้วพัดผมหล่นหมด
แต่ลุงหงเนี่ยเราโอ้เราเท่เนาะเราแต่งตัวปาน
เอาคือบ่เห็นจะไปพารานนะแม่
ผู้บ่าวสมัยตะกี้แล้วเราเท่เลย
เออกินอันนี้ yes เก่งมากเออ
นะ
แม่วันเกิดเขาก็จะขึ้นไปอยู่
เออ no อันนั้น no
ตอนนี้อยู่กรุงเทพจักปีไรแล้วแม่เนาะตอนนี้เนาะ
กินอันนี้ อ่ะ yes ใช่ถูกต้อง
โอ้ยจักปีใดแล้วโอ้โห
ไม่ใช่
เออ อันนั้นไม่ใช่กินแล้วไปหาหมอ
ปีใดเลย
ถ้ากินอันนี้ละดี good
จ้องใส่ตรงนี้
อืม
อืม
จ้องใส่ใกล้
Yes.
อืม
เลย
yes
พี่น้อง
นี่
ใช่
นี่อันนี้พระเถาวันอยู่พระลานเด้อนี่นะ
เออรูปหล่อ ครับ
อันนี้นี่พระเถาหงอ้ายกกของแม่มอนอันนี้นะ
เออ
ตอนเป็นผู้บ่าวนี่
เออเราพวกนั้นเราเท่เลย
เฮ้ยเท่เลย
เออ
ผู้สาวนี่เติมเลยแหละไปทางไหนนะ
เออ <laughs> เพิ่นลักษณะเพิ่นรูปหล่อนะแม่เนาะ
เออ อันนี้
อ่ะโอเคนะแม่เนาะ
อันนี้รูปแม่มอนตะกี้
เอาได้เอาได้เบิ่งอันนี้แม่ก็อีกก่อน
นี่อันนี้เพื่อนแม่มอน
เออเออ
ลงใส่บาตรคุณห่อเข่านี่ดิ
ว่าจะมีรูปเก็บไว้นะแม่เนาะ
รูปเก่าตะกี้นี่
อืม
ตอนนี้อายุเศร้าเอ็ดปีได้
อ๋อใครมีลูกกี่คนนี่แม่ตอนนี้
มีแล้วมีทะเบิ้ลเลย
อ๋อ
นี่เด้ นี่ นี่เด้นี่ทะเบิ้นเท้า
อ๋
จักหน่อยเด้อสิ
ห้ำนี่
อ
ไปจักหน่อยสิไปเด้อ
นางมนต์น่ะนี่ นางอ้นนี่
เอ
เจขาวนำ
อ
เบิดจักหน่อยพุ่นล่ะ
โอ้ยกล้องเขาก็ได้พี่น้องเลยเออ
รูปภาพตะกี้
อืม
เบิดนี่บ่
เอาพี่น้องนี่เมื่อกี้เขาเปิดแฟลชมาเลยเห็นว่าชัดวันนี้เห็นชัดวันนี้
ภาพแต่เก่าๆพี่น้อง
เอาพักเอาพักไปพัดเดี๋ยวเอาพักไป
อืม
นี่ทะเบิ้นเท้า
พัด
อืม
หำนางมน
เออ
นางอ้น
ครับ
อืม
นี่จังเห็นชัดเนาะวันนี้เนาะ
เออ
โกโก้ออกไปโอ้ยมาหมุนทำไมนี่เออ
ให้แม่เอาเอาลุงหงครับ อัน อันนี้แม่ทำแม่แล้วพี่น้อง
อันนี้เพื่อนแม่มอนพากันไปสบาย
เพื่อน
บักอันนี้
เอออยู่บ้านนาธาตุบ่แม่เนี่ย
งามงามนางนางแก้วตาสื่อเพิ่น
อืม
ตอนนี้เพิ่นอยู่ทะแขกตอนนี้
ครับ
หมู่เดียวกัน
อืมครับเอาลุงหงครับอันนำมาเบิ่งอีกไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันค่าแฟตมันเลย
เอาเบิ่งอีกไหมอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเอาไปเดี๋ยวค่อยเอาไป
บ่แกล้ง เพราะว่ามันนี่แกล้งเลยนี่พี่น้องว่า
อืม
อันมาดอันนี้พี่ชายคนโตเนาะ
นี่ พี่ชายคนโต อันนี้พระทวันอยู่พระลาน
เอออันนี้ผู้เราอยู่พระล้านพุ่นนะ
อ่า
รอมันสุกคน
น้องชายผู้ที่
แต่งตัวคือกันเนาะมักใส่นาฬิกาคือกันเนาะ
อ่า
อืมโอเค
เจ้าสู้โอ้ยงาม
ครับ เอาแม่ล่าสั้นสองแม่ลูกกันโอเคแล้วบัดนี้ มันสิยาวพี่น้องโอเคครับ <laughs>